สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน โชคลาภเข้าเต็มๆรับทรัพย์ก้อนโต ตำแหน่งตัวเอง ดาวจร ดาวพฤหัสบดีเลขห้านะคะ เดินหน้าเต็มกำลังเลยค่ะครองตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นจุดจังหวะที่สุขภาพแข็งแรง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการงาน เดินหน้าเต็มที่เป็นดาวประจำตัวด้วยนะคะทำอะไรมักมีคนสนับสนุนดาวประจำตัวอยู่ในมุมที่โดดเด่น กลางเดือนไปแล้วนะคะ ดาวจะไปกระจุกอยู่ในเรือนโชคลาภดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ โชคลาภเข้ามาเต็มเต็มปังๆเลยนะคะชาวมีนรับกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะคะ ลักษณะตำแหน่งตัวเองจะเป็นประมาณนี้ การเงินค่ะ ดาวอังคารถอยหลังกลับมา มีโชคเข้ามาตลอดการเงินอยู่ในมุมที่ดี ดาวการเงินเป็นราชาโชค มีช่องทางหารายได้หลายช่องทางได้มาแล้วก็จ่ายไป ดาวพุธรออยู่ในเรือนการงาน โชคดีมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ โชคลาภ ดวงดาวกระจุกในเรือนโชคลาภเพราะฉะนั้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูก็ต้องกลับด้วยนะคะ ซื้อเลขซื้ออะไรก็ต้องกลับด้วยค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งประมาณนี้นะคะ ดาวการเงินตกราชาโชค เวลาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะคะซื้ออะไรที่เกี่ยวกับโชคลาภซื้อกับผู้หญิงสูงอายุ มีเกณฑ์ถูกได้เงินได้รางวัลใหญ่นะคะ ดาวอาทิตย์มาจากเรือนอริลาภะคือต้องมีการแก้ปัญหาเป็นนะคะ แก้ปัญหาให้เป็นจะเห็นทางรวย ดาวศุกร์นะคะมาจากเรือนสหัชชะและมรณะเสี่ยงโชคได้อีก เหมือนกับซื้อทางออนไลน์ประมาณนี้นะคะ ความเช่นอย่างเช่นความเป็นความตายพระตกมรณะนะคะ การงานค่ะ ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเต็มกำลัง ดาวพุธมาจากเรือนพันธุเกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน ให้พูดเยอะๆเข้าไว้เจรจาเยอะๆทำงานเยอะๆงานจะมามีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาขยับขยายนะคะ เพราะว่าดาวสามดวงที่เป็นดวงดาวแห่งโชคลาภเทวีโชคราชาโชคเกษตราธิบดี ใครทำธุรกิจส่วนตัวรีบทำรีบลุยรีบโกยเลยนะคะจะสำเร็จได้เพราะว่ามีดวงดาวเอื้ออำนวยมากเลยนะคะ คนรักก็มาช่วยเกื้อหนุนด้วยการงานจะทำให้ประสบความสำเร็จมากๆทางออนไลน์ต้องใช้เทคโนโลยีออนไลน์ไฮเทคด้วยนะคะจะประสบผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ครอบครัว ชาวลัคนาราศีมีนนะคะดาวพุธอยู่ในภพพันธุ ต้นเดือนดาวอาทิตย์ได้เทวีโชคกลางเดือนไปแล้วนะคะครอบครัวมีเกณฑ์เจ็บป่วยหรือมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถสำเร็จหรือทำงานจากที่ทำไกลๆบ้านก็จะได้ทำที่ใกล้บ้านนะคะความรักสำหรับคนมีคู่คนรักมีงานให้ทำเยอะเลยค่ะช่วงนี้เข้าขากันดีมากเลย take care ดูแลกันดีดาวพุธรออยู่ในเรือนการงานนะคะโอ้ย happy กันมากเลยคนโสดดาวพฤหัสบดีทับนะคะดาวพฤหัสบดีทับลัคนาคนรักอยู่ในเรือนการงานอ่าเพราะฉะนั้นลงลิฟต์เจอกันเดี๋ยวกินข้าวทานข้าวเจอกันทำงานใกล้กันออฟฟิศเดียวกันอุ้ยอย่าบอกใครเลยค่ะอะไรก็ใกล้ๆกันหมดเลยนะคะคนเราอะไรมันจะขนาดนั้นดาวพฤหัสทับลัคนาคนรักจะอยู่ในเรือนการงานลงลิฟต์เจอกันทำงานใกล้กันออฟฟิศเดียวกันนะคะและทานอาหารด้วยกันมันก็ไปกันได้นะคะพูดง่ายๆว่าดีมากเลยนะคะสำหรับความรักของชาวราศีมีน happy เลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวมีนจะต้องมีการแก้เคล็ดดวงชะตาประจำเดือนมกราคมเพื่อเสริมดวงชะตาของท่านให้ดียิ่งขึ้นนะคะให้ถวายของเป็นคู่ช้อนหมอนตะเกียบหลอดไฟแจกันรองเท้าแตะที่เป็นคู่นะคะไม่ใช่รองเท้าข้างเดียวไปถวายพระนะคะท่านผู้ชม หมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศี ในช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาช่องทาง TikTok และ Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะชมได้สามช่องทางค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยแชร์ให้หมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาฟรีที่ ไอ ดี ไลน์ punyawat dot oil โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า หก สาม หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขอ อวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านจงพบกับความเจริญรุ่งเรืองมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมีโภคทรัพย์มากมายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมออ้อยขอต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะหวังว่าคลิปสิบสองราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันยี่สิบสาม ต้อนรับปีใหม่นี้คงเป็นประโยชน์เป็นเข็มทิศแนวทางให้กับทุกท่านที่เข้ามาชมในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเอาและช่อง TikTok และทาง Facebook ทุกช่องทางนะคะได้รับรู้รับทราบไม่มากก็น้อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันนี้หมออ้อยต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ